You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานนวัตกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษานะคะ สุดยอดนวัตกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษาการแข่งขันหุ่นยนต์ในระดับชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งชิงถ้วยนะคะของว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดานะคะ วันนี้เป็นวันที่สองของการแข่งขันในรายการของอาหุ่นยนต์ส่งอาหารอัจฉริยะนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะทีมงานกำลังจะเริ่มตรวจสอบคุณสมบัติของ หุ่นยนต์ว่า วันนี้ทุกคนอาจจะได้ไปปรับหุ่นยนต์ แล้วมาดูกันว่า หุ่นยนต์แต่ละตัวจะผ่านคุณสมบัติที่เราต้องตรวจไหมนะคะ แล้วเราจะเริ่มจับฉลากแข่งขันกันอีกหนึ่งรอบในวันนี้ วันนี้นะคะเราต้องการ สี่ ทีมเพื่อที่จะ คัดเหลือ แปด ทีมที่จะไปรอบต่อไปนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการ ให้ทุกคนได้เตรียมหุ่นยนต์ แล้วก็ จับฉลาก เทคนิคเลยนะคะกำลังแข่งขันอยู่ตอนนี้จะเป็นทีมแรกของรอบเช้าของเรา เอาเหลือเวลา set up ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด วินาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มการแข่งขันนะคะ
ตอนนี้นะครับวิทยาลัยเทคนิคเลยนะครับกำลังทำการเซต
โอ
จัดให้ทันทีครับ
้ อ่า
กรรมการไม่ได้ตั้งตัวนะครับ
ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าก็ขยับแล้วนะคะ
เราต้องหาอาหารชุดใหม่ได้แล้วครับ
เราถือว่าสุดยอดเพราะว่าหุ่นยนต์ได้ขยับตัวนะคะ อ่าภารกิจครั้งนี้นะคะของเทคนิคเลยก็ไม่สำเร็จนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะอาจจะมีรอบบ่ายอีกแต่รอบนี้ก็
ผู้เลี้ยงไม่ขาด ฝ่ายทำความสะอาด
เดี๋ยวรอลุ้นกันใหม่รอบบ่ายนะคะ โอเคค่ะทีมต่อไปนะคะจะเป็นทีมเอส
ได้รับสนับสนุนนะครับฝ่าย
บี อาร์ Auto Thailand นะคะจากวิทยาลัยการอาชีพศรีบุญเรืองนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าทีมนี้จะสามารถทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะคะ
ได้ พนักงานทำความสะอาดใหม่นะครับ
เอส อาร์ Auto Thailand นะคะจะต้องไปส่งอาหารให้ได้ในจุดส่งอาหารจุดที่สามนะคะ
กรรมการพร้อมนะครับทีม set up พร้อมที่จะ
เดี๋ยวเรามารอให้กำลังใจกับทีมนี้
ทำการ set up
กรรมการเวลาเป็นไงครับ
ทีมที่สองกันดีกว่าว่าจะทำภารกิจสำเร็จไหม
กรรมการเวลา อ่าพร้อม set up ครับ อ่ากรรมการพร้อม set up
สำหรับนะครับสินสมุทร นะครับจากวิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยเทคนิคระยองนะครับ
เตรียมพร้อมมากๆเดี๋ยวรอเวลา set up หนึ่งนาที นะคะเรามีเวลาให้
กรรมการเวลาพร้อมนะครับ set up หนึ่งนาที
ผู้เข้าแข่งขันหนึ่งนาทีในการ set up หุ่นยนต์การวาง
ช่วง set up นะครับ
อาอาหารของเราส่วนเมนูวันนี้จะเป็น
มีเวลาอยู่หนึ่งนาทีนะครับให้คนเตรียมยนต์
บะหมี่กับน้ำซุป
พร้อมที่สุดนะครับ
แล้วก็มีขนมให้เราด้วยนะคะน้ำชาด้วยค่ะ
จัดอาหารเสิร์ฟให้พร้อมหน้ารับประทานพร้อมที่จะเสิร์ฟให้ลูกค้าตอนนี้ลูกค้าก็
อาอาหารน่ารับประทานมาก
สั่งออเดอร์แล้วนั่งรออยู่นะครับ
น้ำชาจะหกก่อน
กำลังหิวข้าวอยู่เลย
ไปถึงจุดไม่ได้นะคะ
กรรมการยกธงก็ระวังด้วยนะครับรอบนี้ นะครับน่าจะโมโหหิวนะครับ standby
Standby พร้อมนะครับ
รอ
อ่ะตอนนี้ standby แล้วนะคะ
พร้อม อ่ะเริ่ม
อ่ะเริ่มการแข่งขันแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะขยับหรือไม่
ครับสินสมุทรนะครับจากวิทยาลัยเทคนิคระยองจะทำภารกิจครั้งนี้สำเร็จนะครับภารกิจก็คือไปส่งถาดอาหารที่จุดที่สามนะครับ จะเคลื่อนออกจากจุดสตาร์ทได้ไหมนะครับ
กำลังพยายามเต็มที่นะครับ ลูกค้า ก็หิวข้าวรอรับอาหารนะครับพนักงานก็ ยังไม่ไปส่งสักที
โอ้หมดเวลานะคะ
หมดเวลา
ครับสำหรับทีมต่อไปนะครับ
วันนี้
ก็
วันนี้นะคะในรอบที่สองทีมที่สองนะคะก็ยังปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จนะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้กำลังใจทีมไปเรื่อยๆนะคะเราช่วยกันเนาะค่ะต่อไปนะคะจะเป็นทีมที่สามแล้วนะคะจากอันนี้เป็นวิทยาลัยจากเทคนิคพิมายนะคะเมื่อกี้แจ้งเป็นเทคนิคเลยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงลำดับการแข่งขันนิดหน่อยนะคะจากเทคนิคพิมายเดี๋ยวเรามารอลุ้นช่วยเทคนิคพิมายกันดีกว่า
ไมโรบอทนะครับ ที่ไมนะครับให้เตรียมเรือลงให้พร้อมด้วยนะครับ Standby ครับ รอสัญญาณจากกรรมการ
Standby นะคะ สัญญาณกรรมการพร้อมอ่าเริ่มปฏิบัติภารกิจได้เลยค่ะ พี่ไมค์ robot ต้องไปส่งอาหารให้คณะกรรมการในจุดที่สี่นะคะ เรามารอลุ้นกันว่าพี่ไมค์เทคนิคพี่ไมค์จะทำสำเร็จหรือเปล่า
ทันแน่นอน นะครับ
ตอนนี้ผู้ควบคุมโปรแกรมนะคะค่อนข้างจะ กดดันเล็กน้อย เนื่องจากเวลาก็กระชั้นชิดเข้ามาทุกทีนะคะเหลือเวลาอีก ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเทคนิคพี่ไม้ของเรา สาม สอง หนึ่ง หมดเวลานะคะ สรุปว่าหุ่นยนต์จากเทคนิคพี่ไม้นะคะก็ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจสำเร็จได้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
สำหรับทีมต่อไปครับ
เรารอลุ้นทีมต่อไปวันนี้คณะกรรมการของเราต้องได้รับประทานอาหารเช้าแล้วนะคะ
อิเล็กทรอนิกส์ เสนา
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นจากตัวแทนจากวิทยาลัยการอาชีพเสนานะคะ ชื่อหุ่นยนต์ชื่อทีมว่าอิเล็กทรอนิกส์เสนานะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า วิทยาลัยการอาชีพเสนาจะปฏิบัติภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะคะ มีการจัดจัดวางถาด อาจจะมีการเขาเรียกอะไร ดูฮวงจุ้ยด้วยก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้หุ่นยนต์สามารถ เคลื่อนที่ไปได้อ่า นะคะมีการขยับเล็กน้อยเพื่อจะหา ทิศทาง จุดศูนย์ถ่วง มีการหมุนเพื่อจะให้ทิศทางของหุ่นยนต์ตรงไปยังจุดที่สี่นะคะ หุ่นยนต์จะต้องปฏิบัติภารกิจส่งอาหารไปให้คณะกรรมการของเราทั้งสองท่านนะคะในจุดที่สี่นะคะคณะกรรมการหน้าตาเหมือนจะหมดแรงแล้วเพราะว่ายัง ยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้า
Standby ครับ
อ่าตอนนี้เป็น
อ่า
standby แล้วนะคะสามารถ ปฏิบัติภารกิจได้เลยนะคะ อ่ามีการขยับหมุนนิดหน่อย อ่าตอนนี้หุ่นยนต์ของเราออกเดินทางไปแล้วนะคะแต่ไปในจุดที่หนึ่งนะคะโอ้โห
ครับเคลื่อนไปแล้วครับเคลื่อนไปแล้วโอ้ยชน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  retry ครับ retry ไหม ครับ retry
อ่า
นะครับอย่างนี้กรรมการบังคับ retry ครับ
ตอนนี้ขอ retry นะคะเพื่อจะนำหุ่นยนต์กลับมาในที่เดิม
ครับ นะครับ ตอนนี้เนี่ยน้ำซุปมันไปเข้าบอร์ดบอร์ดมันจะไหม้นะ
น้ำชาก็มี
ครับมันจะหนักกว่าเดิม
น้ำชาก็มีการหกเล็กน้อยนะคะ มีการเปื้อนเปื้อนนิดหน่อย
นะครับ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะ retry กลับมาที่เดิมแล้วก็ปฏิบัติภารกิจอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ามีการเช็ดหุ่นยนต์ เพื่อจะปฏิบัติภารกิจต่อไป
ที่จุดที่สี่ได้ไหมครับ หมดไปแล้วครับ
อ่าตอนนี้ก็
เริ่มขยับเข้าผ่านจุด
ออกไปอีกรอบแล้วนะคะ แต่ก็ยังไปในจุดที่เหมือนเดิม ตอนนี้ขอ retry retry อีกรอบแล้วนะคะ
เมื่อกี้เจอสิบ
สิบวินาทีสุดท้ายแล้วนะคะ จะปฏิบัติสำเร็จหรือเปล่า เวลาค่ะ ค่ะสำหรับทีมนี้นะคะ วิทยาลัยการอาชีพเสนาก็น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จแต่ว่าก็สามารถเคลื่อนที่ออกจากจุดสตาร์ทได้ก็ถือว่าดีแล้วดีมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นทีมต่อไปดีกว่า ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ให้กำลังใจวิทยาลัยการอาชีพเสนาไปด้วยกันเนาะโอเคค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นวิทยาลัยการอาชีพศรีบุญเรืองอีกรอบหนึ่งนะคะเป็น
หนึ่งนาทีสามารถทานอาหาร
ชื่อทีม เอส บี อาร์ Auto Thailand นะคะ ได้ลองหุ่นยนต์อีกรอบหนึ่งนะคะ อาจจะมีการขยับหรือมีการปรับแต่งเพิ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกรอบ
นี่นะครับ ถือว่าเป็นเจ้าพ่อหุ่นยนต์นะครับจากการอาชีพศรีบุญเรืองนะครับ ครับจากวิทยาลัยการอาชีพศรีบุญเรืองนะครับ
ตอนนี้หมดเวลา set up แล้วนะคะ
standby สัญญาณจากกรรมการแล้วครับ
standby รอทำภารกิจนะคะ อ่าเรามาดูกันว่า
ยังไงครับ
หุ่นยนต์ของ
เราตัวจะขยับไหม
วิทยาลัยการอาชีพศรีบุญเรืองจะสามารถปฏิบัติภารกิจสำเร็จหรือเปล่า
จะสื่อสารได้หรือเปล่านะครับ
อาจจะเป็นทีม
ทำงานร่วมกันกับหุ่นยนต์
การอาชีพวิทยาลัยการอาชีพศรีบุญเรืองก็เป็นได้ที่สามารถจะไปส่ง
นะครับ ทุกวันนี้นะครับ รถยนต์ยังขับอัตโนมัติได้นะครับ
อาหารให้กับ คณะกรรมการได้สำเร็จ
ต่อไปนะครับ
แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ซึ่งตอนนี้เวลาผ่านไปหนึ่งนาที
เราก็ต้องมาดูแลมา service มาพัฒนา
ยี่สิบวินาทียังเหลือเวลาอีก
สิ่งเหล่านี้นะครับ
นะคะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆสนามของเรานะคะว่า
เรายังมีเวลาพัฒนานะครับ ถ้าขยับ ถึงเส้นเหลืองนะครับ
คึกคักมากๆนะคะ กองเชียร์ล้นสนามเลยทีเดียว
เพื่อในการพัฒนานะครับ เราน้อยทีม
ตอนนี้เวลาจะหมดแล้วนะคะ ทั้งคณะกรรมการ
ก็หมดเวลานะครับสำหรับเอสบีอาร์
มาหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
Auto Thailand นะครับก็พยายามกันต่อไป
เอสบีอาร์ Auto Thailand จากการอาชีพศรีบุญเรืองนะคะ ก็ยังปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จนะคะ
มีทีมไหนจะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรายังรอลุ้นได้อีกตอนบ่ายนะคะว่า
ที่มาตรวจปฏิบัติ ที่ทาง แล้วจะแข่งไหมครับ
ทีม จากศรีบุญเรืองอาจจะทำภารกิจอื่นได้สำเร็จก็เป็นไได้นะคะ เดี๋ยวรอรุ้นกันอีกรอบ
เป็นไงครับครับ
อ่า ต่อไปนะคะเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยการอาชีพกาญจนาภิเษกอุดรธานีนะคะ ชื่อทีมว่าทองกวาวโรบอทนะคะ มาในธีมสีส้มแบบทองกวาวแบบนี้นะคะ โอ้แต่ละหุ่นยนต์นี่เขาจะคิดธีมของเขานะคะ ว่าทีมนี้จะเป็นธีมอะไรนะคะอันนี้คือธีมสีส้มทองกวาวนะคะ ซึ่งสุดยอดมากค่ะ แล้วเราจะมารอลุ้นกันนะคะว่า ทีมทองกวาวโรบอทจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่
กรรมการนะครับ
เริ่มปฏิบัติภารกิจได้ค่ะ
นะครับทองกวาวโรบอทจะวิ่งได้ไหมนะครับ
ทองกวาวโรบอทจะสามารถไป
ตาม โดยนะครับ
ส่งอาหารให้คณะกรรมการสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ
ท่านผอ.พงสวัสดิ์นะครับ อย่าให้เสียหน้าผอนะเว้ย
ทุกคนนะคะ กองเชียร์ช่วยกันลุ้นให้ทีมทองกวาวโรบอทด้วยนะคะว่า ปฏิบัติภารกิจในวันนี้จะสำเร็จเสร็จสิ้นหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่มีการ จุดสตาร์ทเลยนะคะ หมดเวลาแล
หมดเวลาสำหรับ้ทองกวาวโรบอทนะครับ
ว สำหรับทองกวาวโรบอทนะคะ วันนี้นะคะทองกวาวโรบอทจากวิทยาลัยกาญจนาภิเษกอุดรธานีก็ยังปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จนะคะ แต่เราทุกคนทำเต็มที่นักศึกษาทุกคนเต็มที่มากๆเลยในการทำภารกิจในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันรอบต่อไปดีกว่า ให้กำลังใจเด็กๆ นักศึกษาทุกคนอย่าง เต็มที่เลยนะคะ เป็นทีมสุดท้ายในการ rematch ในรอบนี้นะคะ
เทคโรบอทจากเทคนิคเลยนะครับเป็นทีม
เป็นทีมจาก
สุดท้ายในวันนี้นะครับ
เลยเทคโรบอทนะคะจากวิทยาลัยเทคนิคเลยนะคะ
ต้องทำภารกิจนะครับไปส่งอาหารจุดที่สี่นะครับ
อ่า
มาให้สัญญาณกับกรรมการนะคะเพื่อเริ่มเวลา set up ค่ะ
คณะกรรมการให้สัญญาณสามารถ
มีเวลา set up หนึ่งนาทีนะคะ
set up ได้แล้วนะคะ
ในการจัดของนะคะ
นะครับมาดูว่าเลยเทคจะ
มาลุ้นทีมสุดท้ายของการ rematch ในรอบนี้กันนะคะว่า
ทำลายสถิติเทคนิคบุรีรัมย์ได้ไหมครับ เทคนิคบุรีรัมย์ทำไว้สามสิบเจ็ดวินาทีนะครับเร็วมากนะครับ
ใครจะสามารถเข้าชิงชนะเลิศในระดับชาติของเรา กับหุ่นยนต์ส่งอาหารบริการอัจฉริยะอาชีวศึกษา ตอนนี้หมดเวลา set up แล้วนะคะ
Standby
ต้อง standby เตรียมปฏิบัติภารกิจในรอบนี้ได้ค่ะ
รอสัญญาณจากกรรมการครับ
อ่าเริ่มให้ออกสตาร์ทแล้วนะ
จุดที่สี่นะครับ อ่าครับ
เฮ้ย
ตอนนี้หมุน
เริ่ม
อ่ามีการหมุน
รอบ
หมุนแล้วครับ retire ครับ retire
หมุนแล้วหนึ่งรอบนะคะ
ขอ retire นะคะเนื่องจาก
retire นะครับ
อาจจะมีการของตก
รอหุ่นยนต์หยุดก่อนครับ
อ่า เราจะ เราจะต้องไปส่งในจุดที่สี่นะคะเราดูว่าหุ่นยนต์จะไปข้างหน้าหรือ
ต่อได้ไหมนะครับเมื่อกี้หมุนรอบตัวนะครับ
เมื่อสักครู่ขยับแล้วนะคะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะต่อไปนะคะให้นำ
อ่าใช่ค่ะ
ไปอาหารไปส่งที่ที่จุดที่สี่นะคะ
จะไปข้างหน้าหรือจะหมุนอีกรอบนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับวิทยาลัยเทคนิคเลยนะคะ
แต่ตอนนี้ยังเหลือเวลาในการปฏิบัติภารกิจนะคะเวลายังไม่หมด
รอบนี้ยังไม่มีทีมไหนเทกระจาดเลยนะครับเพราะว่า
เราลุ้นต่อได้นะคะทีมสุดท้าย
ไม่ไปไหนเลยนะครับ
อ่า
นะครับ จะพีชีพเลยครับ
จะมีการหมุนตัวนะคะแต่ว่าปฏิบัติภารกิจ
เอาน้ำพุราดตัวเองแล้วนะครับ
ค่ะพื้นที่ไหนคะทีมงาน
เดินไปด้านหน้าไม่ได้นะคะ
พื้นให้เล็กน้อยนะคะ
ครับเคลียร์สนามหน่อยครับกรรมการ
แต่ก็ ยังดีที่มีการขยับของหุ่นยนต์นะคะอาจจะมีการให้คะแนนในเรื่องของมีการขยับ ตอนนี้พื้นสะอาดพร้อมปฏิบัติภารกิจต่อไปได้เลยโอ
ช่วยนะครับสามสิบวินาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับ
้ เก่งมากเลยค่ะ
มันจะไหม้จริงๆนะ
ต่อไปตรงๆเลย
หกวิสุดท้ายเวลาจะหมดแล้ว โอ้โห
สุดยอดครับพรุ่งนี้นะครับก็
ทีมสุดท้ายนะคะจากเทคนิคเลยนะคะก็ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จนะคะแต่ว่า
นัดหมายทีมที่เข้ารอบ สี่ทีมนะครับ
ดีนะคะที่มี
เริ่มเก้าโมง
การขยับของหุ่นยนต์ไปข้างหน้าซึ่งไปได้ไกลอันนี้ก็อาจจะมีการให้คะแนนเพิ่มเติมในเรื่องของการ
เก้าโมงเช้า
รวมถึงคณะกรรมการด้วยนะคะ
ขยับด้วย ซึ่งสุดยอดมากๆเลยค่ะทุกทีมนะคะให้กำลังใจทุกๆทีมในการเข้าแข่งขันในรอบนี้
เก้าโมงนะคะเราจะเริ่มตรวจคุณสมบัติของหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็จะทำการแข่ง
เพราะว่าทุกทีมเข้ามาถึงในระดับชาติก็คือเก่งมากๆเลยนะคะเราก็ช่วยให้กำลังใจทุกๆทีมได้พัฒนายิ่งขึ้นไปใน
ในรอบชิงชนะเลิศค่ะ โดยมี ห้าทีมที่เข้ามีสี่ทีมที่เข้ารอบไปอยู่แล้วนะคะตอนนี้นะคะ
รอบหน้าต่อไปนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามการแข่งขันกันอีกรอบนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาร่วมให้กำลังใจนะคะกับทีม ที่เหลือนะคะ
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey.